ฝาแฝดพอลล็อก ผู้พิสูจน์ว่าการกลับชาติมาเกิดมีอยู่จริง ณ เมืองเฮกแซมนอร์เทิมเบอร์แลนด์ของอังกฤษ ครอบครัวหนึ่งประกอบไปด้วย จอห์นพอลล็อกผู้เป็นสามี และฟลอเรนซ์พอลล็อกผู้เป็นภรรยา ทั้งสองมีพยานรักร่วมกัน เป็นลูกสาวแสนสวยสองคน คือโจอันนาและแจ็คเกอลีน ครอบครัวพอลล็อกนั้นเปิดร้านขายของชำและขายนมวัวส่งในเมืองเฮกแซม พวกเขาคือครอบครัวที่สมบูรณ์แบบและมีความสุขที่สุด โจอันนาและแจ็คเกอลีนเป็นพี่น้องที่รักกันมาก โจอันนาเป็นเด็กรูปร่างเล็ก บอบบาง แต่ร่าเริง แจ็คเกอลีนเป็นเด็กที่มีรูปร่างท้วมกว่าโจแอนนา และมีอุปนิสัยพูดน้อย เวลาว่างทั้งคู่จะชอบชวนกันเล่นบทแม่ลูก โดยโจแอนนาจะรับบทเป็นแม่ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทั้งคู่ชอบทำกันมากที่สุดก็คือ ช่วยกันหวีผมให้คนอื่น แน่นอนจอห์นพ่อของพวกเธอนั้น จะเป็นผู้ถูกลูกสาวทั้งสองหวีผมให้เป็นประจำอยู่เสมอ ตอนแจ็คเกอลีนอายุได้เพียง3 ขวบ ด้วยความซุกซนของเด็กน้อย เธอพลัดตกลงไประหว่างที่เล่นกับโจอันนา ทำให้เธอมีรอยแผลเป็นบนหน้าผากใกล้ๆกับโคนคิ้วขวา แผลเป็นนี้จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นตอนที่มีอากาศหนาวเย็น และแจ็คเกอลีน เธอมีปานแดงที่สะโพกด้านซ้ายอีกด้วย ในเดือนพฤษภาคมปี 1957 โจอันนา แจ็คเกอรีน และแอนโทนีเพื่อนของเธอกำลังเดินทางออกจากบ้านเพื่อไปโบสถ์ด้วยกัน ระหว่างที่เดินทางกันอยู่นั้น พวกเด็กๆได้ยินเสียงเครื่องยนต์รถดังมาแต่ไกล รถยนต์คันนั้นเร่งมาด้วยความเร็วสูง และรถส่ายไปมา เพียงอึดใจเดียว รถยนต์คันนั้นเสียหลักและพุ่งชนเข้ามาหาพวกเด็กๆอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก ไม่มีเวลาให้คิดแม้แต่เสี้ยววินาที ก่อนที่ร่างของเด็กทั้ง3คนจะลอยกระเด็นไปไกลหลายเมตร โจอันนาและแจ็คเกอรีนเสียชีวิตคาที่ แอนโทนีทนพิษบาดแผลไม่ไหว เขาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา ข่าวการเสียชีวิตของเด็กทั้ง3คนกินเวลาพื้นที่สื่อหน้าหนังสือพิมพ์อยู่นาน เนื่องจากเป็นที่สนใจของผู้คนในเวลานั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจแถลงข่าวในภายหลังว่า รถยนต์คันดังกล่าวที่ชนเด็กทั้ง3คน เธอต้องการจะฆ่าตัวตาย และก่อนออกจากบ้าน เธอกินยาแอสไพรินไปเป็นจำนวนมาก ก่อนที่จะขับรถออกมาแล้วฆ่าชีวิตเด็กทั้ง3ไป การสูญเสียลูกสาวทั้งสองไปในเวลาเดียวกันทำให้จอห์นและฟลอเรนซ์ทำใจไม่ได้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เหมือนว่าโลกทั้งใบของพวกเขาได้พังทลายลงมา ฟอเรนขอให้จอห์นเก็บของใช้ของลูกทิ้งให้หมด เพราะเธอทำใจไม่ได้เวลาพบเห็นมัน ส่วนจอห์นเองนั้น เขาเป็นคาทอลิกที่เคร่งและมีความเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดเป็นอย่างมาก ทุกครั้งก่อนจะนอน จอห์นจะสวดภาวนาให้พระผู้เป็นเจ้า ส่งสัญญาณให้เขาเห็นว่า สิ่งที่เขาเชื่อนั้นมันเป็นเรื่องจริง แต่ฟอเรนคิดสวนทางกับจอห์น เธอมองว่าเป็นเรื่องที่งี่เง่าไร้สาระ และไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ จอห์นเฝ้าภาวนาขอให้เขาได้พบเจอกับลูกๆของเขาอีกครั้ง ขอให้พวกเธอกลับมาอยู่กับเขา เพราะจอห์นยังคงเชื่อว่า ลูกจะต้องกลับชาติมาเกิดอีกแน่ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นับวันยิ่งแย่ลง เพราะจอห์นยังคงหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องของลูกที่เสียไป ในขณะที่ฟอเรนต้องการให้เขาดำเนินชีวิตต่อไปให้ได้ ทั้งคู่เกือบจะหย่าร้างกันหลายครั้ง จนกระทั่งปีถัดมา ฟอเรนได้ตั้งท้องอีกครั้ง จอห์นและฟอเรนไปพบคุณหมอเพื่อตรวจครรภ์ จอห์นได้บอกกับคุณหมอไปว่า ผมรู้สึกได้ว่า รอบนี้ผมจะได้ลูกสาวและเป็นฝาแฝด คุณหมอก็บอกกับจอห์นว่า เหลวไหล เพราะคุณหมอคลำท้องตรวจเจอทารกในครรภ์เพียงแค่คนเดียว แต่จอห์นยังคงเชื่อในเซนส์ของตัวเอง ว่าเขาจะได้ลูกแฝดจริงๆ จอห์นและฟอเรนตั้งชื่อลูกแฝด คนพี่จิลเลียน และคนน้องเจนนิเฟอร์ ทั้งคู่เป็นแฝดเหมือนเกิดจากไข่ใบเดียวกัน เจนนิเฟอร์มีปานแดงที่สะโพกด้านซ้าย และมีปานเล็กๆอีกจุดหนึ่งบริเวณใกล้หน้าผากโคนคิ้วขวา แพทย์ไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงวิเคราะห์ผิด เพราะตอนตรวจครรภ์ฟอเรนเขาพบเจอทารกในครรภ์เพียงคนเดียวเท่านั้น หลังจากนั้น 3 เดือน จอห์นพาครอบครัวย้ายไปอยู่ที่เมืองที่มีชายฝั่งสวยงาม ครอบครัวพอลล็อกตั้งใจทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ จอห์นและฟอเรนตกลงกันว่า จะไม่บอกเรื่องอดีตอันแสนเศร้าให้ลูกแฝดทั้งสองฟัง แต่แล้วเรื่องแปลกๆก็ได้เริ่มต้นขึ้น ฝาแฝดทั้งสองอายุได้2 ขวบ พวกเธอถามหาของขวัญที่ซันตาคลอสมอบให้ เป็นคำถามที่ฟังแล้วน่าขนลุกมากสำหรับพ่อและแม่ของเธอ เพราะของเล่นที่ลูกแฝดกล่าวถึง เป็นของเล่นที่ซันตาคลอสมอบให้ ตอนที่โจอันนาและแจ็คกาลีนยังคงมีชีวิตอยู่ และตอนนี้ของเล่นนั้นก็ถูกเก็บไว้ในห้องเก็บของอย่างมิดชิด พวกเธอรู้เรื่องนี้ได้อย่างไรกัน เพื่อเป็นการทดสอบอะไรบางอย่าง จอห์นลงไปห้องเก็บของ และหยิบกล่องของเล่นที่ได้มาจากซันตาคลอสพวกนั้น มาให้กับฝาแฝด พวกเธอเปิดกล่องแล้วแบ่งของเล่นกัน จิลเลียนหยิบเฉพาะส่วนที่เป็นของโจอันนา ส่วนเจนนิเฟอร์ก็หยิบเอาแต่เฉพาะส่วนของแจ็คเกอลีน ขณะที่เล่นตุ๊กตานั้น แฝดทั้งสองก็เรียกชื่อตุ๊กตาตามชื่อพี่สาวที่จากไป และเรียกได้อย่างถูกต้องด้วย และอีกหลายเหตุการณ์ที่ครอบครัวพอลล็อกไม่สามารถอธิบายได้ แต่จอห์นก็ยังคงเชื่อและเชื่อเสมอมาว่าลูกแฝดคือลูกสาวทั้งสองคนของเขาที่กลับชาติมาเกิด นอกจากเรื่องปานแดงของเจนนิเฟอร์แล้ว ก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีก เช่นจิลเลียนเป็นเด็กเท้ากลางเหมือนกับโจอันนา และรูปร่างของจิลเลียนที่ผอมบางเหมือนกัน ในขณะที่เจนนิเฟอร์จะมีรูปร่างท้วม เหมือนกับแจ็คเกอรีน รวมถึงอาหารการกิน รสนิยมแนวเพลงที่ชอบฟัง และการแต่งตัวเหมือนตามแบบฉบับของแจ็คเกอรีนอย่างน่าประหลาด เด็กฝาแฝดชอบนั่งหวีผมให้พ่อของเขาเป็นประจำทุกวัน และทั้งคู่ยังชอบเล่นแม่ลูกกันอีกด้วย ขณะที่ทั้งคู่กำลังเล่นกันอยู่นั้น เจนนิเฟอร์นอนหนุนตักพี่สาว จิลเลียนลูบไปตามตาทั้งสองข้างของเจนนิเฟอร์ อยู่ดีๆเลือดก็ไหลออกจากเบ้าตาทั้งสองข้างของน้องสาวเธอ จอห์นเห็นแล้วนึกขึ้นได้ว่า ในวันที่เกิดอุบัติเหตุ ศพของแจ็คเกอรีนถูกพันผ้าที่ตา และมีเลือดไหลออกมาเต็มไปหมด ในวันหนึ่งขณะที่ทั้งสองเล่นกันอยู่ที่ตรอกข้างๆถนน มีคนสตาร์ทรถ เสียงสตาร์ทรถนั่นเองทำให้แฝดทั้งสองตกใจ พร้อมกับกรีดร้อง ช่วยด้วย รถกำลังจะชนพวกหนู จอห์นและฟลอเรนซ์แอบได้ยินแฝดทั้งสองคุยกัน ถึงเรื่องอุบัติเหตุที่ฆ่าชีวิตโจอันนาและแจ็คเกอรีน พวกเธอไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อน แต่สามารถเล่าออกมาเป็นฉากได้อย่างละเอียด เมื่อทั้งสองอายุได้4 ขวบ จอห์นพาครอบครัวกลับไปเยี่ยมเพื่อนที่เมืองแฮกแซม ระหว่างที่รถกำลังแล่นผ่านเข้าเมือง แฝดทั้งสองชี้ไปที่อาคารแห่งหนึ่งแล้วพูดพร้อมกันว่า นั่นไง โรงเรียนของพวกเรา พร้อมบอกพ่อและแม่ของเธอว่า หนูอยากไปวิ่งสวนสาธารณะฝั่งนั้น ที่มีชิงช้าอยู่อีกด้านของเมือง ลูกแฝดสามารถพูดออกมาได้อย่างถูกต้องทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนั้นมีสวนสาธารณะอยู่จริง และมีชิงช้าอยู่ด้วย พวกเธอรู้ได้อย่างไรกัน ทั้งๆที่เคยมาเมืองนี้เป็นครั้งแรก เหตุการณ์สุดท้ายระหว่างปีคศ 1981 จิลเลียนมีนิมิตเห็นเด็กกำลังเล่นกองทรายในเมืองวิสแซม เธอสามารถบรรยายสภาพแวดล้อมได้อย่างถูกต้อง ทั้งที่เธอเองไม่เคยไปเมืองนั้นมาก่อน เหตุการณ์แปลกประหลาดเริ่มหายไป หลังจากที่แฝดทั้งสองอายุได้5 ขวบ พวกเธอใช้ชีวิตตามปกติเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ และไม่มีเหตุการณ์แปลกๆอื่นใดให้เห็นอีกเลย ดร.สตีเวนสัน นักจิตวิทยาผู้หลงใหลเรื่องราวการกลับชาติมาเกิด กล่าวถึงเหตุการณ์นี้ว่า มีความเป็นไปได้ที่จอห์นจะหมกมุ่นในเรื่องอดีตมากเกินไป จนเผลอลืมตัวเล่าให้เด็กแฝดทั้งสองฟัง แต่บางเรื่อง ดร.สตีเวนสันก็ไม่สามารถหาคำอธิบายได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปานแดงของเจนนิเฟอร์ รวมถึงอุปนิสัยใจคอ และรูปร่างหน้าตาที่ดันไปคล้ายกับพี่สาวที่เสียไปแล้วนั่นเอง ดร.สตีเวนสันกล่าวว่า จอห์นคงไม่ได้โกหก และเขาเองก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องมาโกหกเรื่องแบบนี้ด้วย เพราะขณะที่ฟลอเรนซ์ภรรยาของเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดเลย และคัดค้านความคิดสามีมาตลอด ก็ยืนยันแล้วว่า เหตุการณ์ที่หาคำอธิบายไม่ได้นั้น มันเป็นเรื่องจริง และณปัจจุบัน เรื่องราวของฝาแฝดพอลล็อกก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ ว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องของการกลับชาติมาเกิดจริงหรือไม่ ฝากกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ